ดันเลย <laughs> อะไรอ่ะ
ขอดูหน่อย
จะแก้ให้
นี่น่าท้าทายดีอันเนี้ยกูอยากเจอ
เอาดิเอาดิสักหน่อยไป
โอ้ตีเร็วกว่ากูเหรอ กูเกลียดมึงคาบาวมึงรู้ไหม
อืมไอ้เหี้ย หลังจากมึงเลิกเป็นเมียน้อยกูใช่ไหม เออเออเออไอ้นูบนี่ช่วยไม่ค่อยเยอะใช่ปะถ้าจะไม่ผิดอ่ะ
เหมือนเป็นตัวกวนตัวหล่อยซะมากกว่าคาบาวอะตัวเหี้ย
เออคาบาวอ่ะ เนี่ยพอจานตีมันติดเลเทอร์โบอะไรรัวๆแต่พอผมตีอ่ะ ติดแต่ damage ธรรมดาจาน อันโทษจัดเลยชีวิตนี่
สนุกจังเลยเล่นไอดีคนอื่นเนี่ย
<laughs> มันยาก <laughs> มันยากดีใช่ไหม
เออมันยากไงไม่เหมือนของเราของเราแม่งกีกี้ นี่อย่างที่ตามหามานานเดดมาร์กไม่ต้องออกก็ได้กูล่ออย่างเดียวเลยนะ
ตัวนั้นก็มีเกียร์ให้ด้วย
เดดมาร์กเดดมาร์กไม่ต้องอะมันล้วน
โหถ้ามีคุกกี้ด้วยนะ สบายเลย
คือผมปั้นคลาสสิกเกตนี่ก็คือแบบ ถือว่าปั้นตัวที่ดีเลย คุกกี้ก็มีฟิลสามไหม
เดดมาร์กเนี่ยโอ้เสียตัวไปซะแล้ว
โดนคิก แม่งโดนคุกกี้หลอกไอ้เหี้ย อุ้ย โอ้โห มี selection X แม่งหลอก
แม่งยังอยู่อีก ดีก็มีโล่ โอ้แล้วแม่งคนเหล็กพอเป็นร่างนั่นแม่งเหนียวชิบหายแต่ต้องไปหวังว่าเดดมาร์กจะออกอีกไหมน่ะ
โอ้ยเหี้ยดูเลือดมัน ไม่เป็นไรจานผมให้จานใช้โซผมได้เต็มที่
แมวละ5 รอบพอ
อร่อยเลย
เอ้ยใครมาตำหมากอะไรคนนี้วะเนี่ย
เฮ้ยเดดมาร์กยังไม่ออกจริงอะ
โอ้ยเสียวเลยเมื่อกี้
ถ้ามันต่อยโดนนี่เจ็บสาหัสเลยนะ
เดดมาร์กมันต้องออกเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง ออกสิวะ
5%ขออะไร5%เลย
ไม่ออกใช่ไหมเอ้ยเหี้ย ไม่เอาแล้วไม่อยู่แล้วลดพลังงานแม่งก่อน
อ๋อไม่ลดอีก
โอ้นี่กูต้องมาสู้กับร่างเหล็กมันจริงเหรอวะเนี่ย
ไอ้เดดมาร์กแกร้ายจัดเลย
แม่งกูบอกอยากได้ตึงๆไม่ได้หมายความว่ากูต้องมาสู้กับร่างเหล็กไอ้เหี้ยนี่นะ
มันตึงเกินไป
ไม่ไหวว่ะแอดน่าจะแพ้ซะว่ารอบเนี้ย
ไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวรอบอยู่
รอบหน้าเอาอัปเดตมาร์คมาเต็ม5แน่นอน
ตาแรกไม่เป็นไรเอาเซอร์เวย์
ตาต่อไปเริ่มเละแล้ว
เฮ้ยเดนมาร์ก หายไปไหนเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยยานอาวุธ เอาวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอกาสทองมาถึงแล้วไอ้เหี้ย
เหมือนดูหนังอะตอมอ่ะแบบไอ้ตอนนี้
เคาน์เตอร์ นี่เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์คนเหล็กไอ้ซุดมึงตายไอ้เหี้ยซุด มึงเหลียวทำไม 3,000
เออ รอบเดียว ดูเลือดเลยคนร้อนแรง อันตรายนะเนี่ยขี้รัวมากเลยเมื่อกี้ นี่เราขาแล้ว
แซนสตอม
มันก็ต้องลุ้นแค่ว่ามัน โอ้เป็นสตอมอ้าว เออเคาน์เตอร์แบบนี้ผมทำไม่ได้แม่งมือถือกากเกินไป
นี่ไง มีดีอย่างนี้แหละเอาสโมกมาสมน้ำหน้า เอ้ย
โอ้มันหลบรัวมากนะ
ไม่ยอมให้เปลี่ยนได้แล้ว
อุ้ยเนี่ย ทำไมจานต่อยรัวๆวะ ผมไม่รัวเลยอ่ะ
โอ้ย
อุ้ย โอ้ รุนแรงมากเลย มาดิ
ไม่เป็นไร
โอ้โหครับ
จะเล่นกับมึงก่อนตราบเท่าที่มึงยังไม่หนี เลือดกูน้อยกูก็ไม่กลัวหรอกนะ แม่งบอดแล้ว
อืม ถ้ามีให้เล่นสักห้าตาน่าจะไหวอยู่ใช่ไหมจ๊ะ
ไหว ตาหน้าน่าจะง่ายแล้วมั้ง
เพราะว่าล็อกขาแล้วตีได้เลย
ดูแม่งสะท้อนอย่างเดียวเลยถ้าตากูไม่บอดนะ
โอ้โห แม่ง มังกรแรงจัดเลย
เนี่ยรอบต่อมาเนี่ยแอดว่าแอดน่าจะคว่ำไม่รู้นี่ได้หรือไม่ก็แบบอาจจะล่อแร่นะเดา
อืม
ที่เหลืออาจารย์ก็จัดการเลยคนเดียวอาจารย์น่าจะผ่านได้แล้วแหละ
ไม่เคยถึงหรอกค่ะผมไม่เคยใช้ถึง90%ด้วยสักที ถ้าไม่ใช่ท่าคนรัวๆโอ้โห
โอ้ยเหี้ย ติดวินครั้งเดียวมึงหลบเนี่ยนะ
แค่หนึ่งแล้วล่ะ
ขอลดหลอดแม่งกินก่อน
เดี๋ยวมันสวนมาเ
ลืมไปเจดก็ลดหลอดได้นี่หว่า
ดี๋ยวมันสวนมานี่อันตราย
ใช่ แต่เราจะสวนมันก่อน เฮ้ย
เฮ้ย
เริ่มไม่ดีแล้ว
เปิดทางเออเออเออ
โอ้บูทาลิตี้ไปแล้ว
โอ้บูด้วย
บูแบกกู
ยึดแน่สโมกอันตรายละ ไม่ได้ใส่เกียร์หอยสโมก
ใช้ท่าดักไปก่อนแล้วกัน ขอให้ลดหลอดมันได้นะ
เฮ้ยลดได้แต่ว่าไม่เยอะเท่าไหร่อ่ะ
โอเคลดได้อยู่ลดได้อยู่ มันบล็อกไงอาจารย์
อืม
และตีไม่โดนว่าว
เอ้าเอ้าต่อยเตะไม่โดน ถ้าไม่มีแทรนสตอมนี่ง่ายเลย
ใช่
เป็น challenge ที่ท้าทายนะสำหรับจานโอ๊ต challenge นี้
เนี่ยอาจารย์รู้ยังว่าคลาสสิกเจดมันดียังไง
รู้ละ มันตีไวมา ลดหลอดพลังงานด้วยเฮียไม่จำเป็นต้องพึ่งจอห์นนี่ด้วยซ้ำ แต่ว่ามันไม่ได้ลดเยอะขนาดนั้นเนาะ
ใช่ หนีเลยหนีไปฮิวเลยไม่อยู่แล้ว
แตก นม <laughs> นมหัก แม่ง Sandstorm รัวเกิน
มันทำงานทุกๆ10วิ เดี๋ยวเหลือ10วิมันจะทำงานอีกทีหนึ่ง เฮ้ยคุ้มแล้วรอบนี้อาจารย์อยู่จนถึงหมดเวลาได้
ใช่คุ้ม
เนี่ยท่าหนึ่งไม่เห็นลดเลยเนี่ยจานทำไมจานบอกมันใช้ไม่ได้เนี่ยดูแม่งไม่เสียหลอดเลยเนี่ย
ไม่รู้เกมมันเกลียดผมหรอมั้ง
เดินหาได้
เกมมันอาจจะเกลียดผมก็ได้นะเพราะว่าผมใช้เมื่อไหร่แม่งลดเลยอะ